สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในวันนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานเกษตร การเพาะเมล็ดนะคะ หัวข้อสำหรับเรื่องที่เราเรียนในวันนี้เป็นเรื่องของการเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนั่นเอง ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เปิดหน้า 53 รอคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะนะคะ การเพาะเมล็ดในแปลงเพาะเป็นการขยายพันธุ์ที่ต้องการต้นกล้าจำนวนมาก โดยสถานที่เพาะต้องมีแสงแดดเพียงพอ น้ำไม่ท่วมขัง แปลงเพาะเมล็ดมีขนาดกว้าง 1 เมตร และยาวตามต้องการ ดังตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ เนื่องจากว่าต้องใช้ต้นกล้าจำนวนมากนั่นเอง จะต้องมีแปลงที่ได้ขนาดพอเหมาะพอดีนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ จะมีอะไรบ้างนั้น อันดับแรกเลย แปลงเพาะเมล็ดขนาดกว้าง 1 เมตร ยาวตามต้องการเลยนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนเห็นนั่นเอง จะต้องมีการขึ้นแปลงเพาะเมล็ดไว้สำหรับปลูกพืชนั่นเอง 2. จะต้องมีเมล็ดพันธุ์พืชไว้สำหรับเพาะปลูกนะคะ 3. จอบนะคะ 4. สายยางหรือบัวรดน้ำ เวลานักเรียนเพาะเมล็ดเรียบร้อยแล้วก็ใช้2อย่างนี้รดน้ำนั่นเอง และสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือฟางแห้งหรือทางมะพร้าวนั่นเอง เพื่อที่ว่าจะบังแดดให้กับต้นอ่อนที่จะงอกขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดบ้างว่ามีอะไร ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกเลย ขุดพลิกหน้าดินผึ่งแดดทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ เพื่อทำลายเชื้อโรคและศัตรูพืชนะคะ จากนั้นเราก็ต้องย่อยก้อนดินให้มีขนาดเล็กลง ปรับผิวหน้าดินให้เรียบเสมอกันเพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชที่หว่านตกลงดินไม่ลึกเกินไป ซึ่งจะช่วยให้ต้นกล้างอกได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อไปเราก็ต้องหว่านเมล็ดพันธุ์พืชให้กระจายทั่วแปลง ไม่ควรหว่านให้แน่นจุดใดจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าเบียดกันยากต่อการถอนย้ายนั่นเองค่ะ และสุดท้ายข้อ 4 นะคะ โรยดินบางๆกลบเมล็ดเพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชได้รับความชื้นสม่ำเสมอและงอกเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดขั้นตอนที่ 5 กันนะคะ คลุมด้วยฟางแห้งหรือทางมะพร้าวเพื่อป้องกันแสงแดดที่อาจเป็นอันตรายกับเมล็ดที่เริ่มงอก จากนั้น 6 ก็คือรดน้ำให้ชุ่มตลอดทั้งแปลงด้วยบัวรดน้ำหรือใช้สายยางที่มีหัวปรับระดับความแรงของน้ำได้ และอย่าลืมรดน้ำเป็นประจำทุกวันเวลาเช้าเย็นนะคะ และสุดท้ายเมื่อเราทำครบเรียบร้อยแล้ว ต้นกล้างอกทั่วทั้งแปลงแล้วจึงนำฟางแห้งหรือทางมะพร้าวออกเพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสงแดดมากขึ้นนั่นเอง และหลังจากนั้นเราก็สามารถนำพืชผักตรงนี้ที่เจริญเติบโตขึ้นไปใช้ประโยชน์ ใช้สอยหรือนำมารับประทานได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบไปเรียบร้อยนั้น คุณครูก็มีภาระงานมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคย โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่มนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 50 และลงมือทำได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย ก่อนนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ